ครับ สวัสดีครับผม พบกับเราเหมือนเดิมครับ ทางช่องพังอันดาพลายนพเก้าครับ นี่ครับจุมจิ๋มนะครับ นี่พังจุมจิ๋มครับ นี่ก็ช้างนะอีกเชือกหนึ่งนะครับ นี่ครับ เมื่อเช้าเราก็ส่งแม่แป้งกับสุรินทร์นะครับ ส่ง พังแม่แป้งกับสุรินทร์นะครับ นี่จุมจิ๋มก็เลยเหงาครับ ซึมนะครับ สงสัยจะคิดถึงกันนะครับ ปกติก็อยู่ด้วยกันนะครับ อยู่ด้วยกันมา20 กว่าปีแล้วนะครับผม อยู่ด้วยกันมา20 ปีแล้วครับ จุมจิ๋มของเรานะครับ ช้างนาอีกเชือกหนึ่งนะครับ แต่ก่อนพ่อควานก็เคยเลี้ยงครับ เคยดูแลเหมือนกันนะครับ นี่จุมจิ๋มแม่แป้งครับ ก็เคยดูแลเคยเลี้ยงอยู่ครับ นี่ครับ แม่จุมจิ๋มของเรา สาวสวยครับนี่สูงครับ สูงสง่าเลยครับ จุมจิ๋ม หางดอกด้วยนะครับ อ้วนท้วนครับอยู่นี่ อ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับ นี่ครับสงสัยจะคิดถึง แม่แป้งครับนี่ ดู หุ่นดีครับ ดูเผินเหมือนช้างสีดอครับ โอ้ นี่ครับ จิมคิดถึงแป้งหมดละ โอ้ เนาะ นี่ครับ สงสัยจะคิดถึงแม่แป้งของเรานะครับ จุมจิ๋ม สาวสวยอีกเชือกหนึ่งนะครับ หุ่นดีครับ อ้วนท้วนสมบูรณ์ครับ ถึงเราจะตกงานยังไงเราก็ไม่ได้ปล่อยให้เขาได้ ผอมนะครับ ผมให้กินเต็มที่แน่นอนนะครับ นี่ แม่จุมจิ๋มของเรา แต่ก่อนก็พลายเป๊ปซี่นะครับ เคยทับนะครับ เคยผสมพันธุ์ครับว่า ติดหรือเปล่านะครับ นี่ก็ มาทับมาประมาณ2 ปีแล้ว ไม่รู้ว่าติดหรือเปล่านะครับ จุมจิ๋มของเรา แต่ก่อนพ่อควานก็เคยเลี้ยงเคยดูแลครับ โอ้ย
โอ้ยมวย โอ้ย
เดินตามครับ
โอ้ย
สงสัยจะจำไม่ได้มั้ง จำได้เปล่า คิดถึงแม่แป้งหมดละฮะ สงสัยจะคิดถึง พังแม่แป้งครับพังแม่แป้งก็ได้กลับสุรินทร์แล้วครับ เดี๋ยวก็จะตามไปเหมือนกันเลยเนาะ นี่เดี๋ยวน้าก็ตัดสินใจครับว่าจะกลับหรือไม่กลับนะครับ นี่ดู
ไหนบอกนะ
อ้วนครับดูแก้มครับแก้มออกนะครับ นี่พังจุ๋มจิ๋มครับอายุนางงานนี่
30หรือว่า40
ดูในแป้งให้หน่อย
ประมาณกี่
อายุ35 ปีนะครับนี่ รุ่นเดียวกันกับพังแม่แป้งครับที่กลับสุรินทร์นะครับ ดูหาง หางนี่หางดอกครับนี่หางสีขาวนะครับ สวยอ้วนด้วยครับแม่จุ๋มจิ๋มของเรา สงสัยจะคิดถึงแม่แป้งนะครับ ปกติก็อยู่ด้วยกันนะครับอยู่ด้วยกันมา20 ปีแล้วครับนี่ อยู่ด้วยกันมา20 ปีแล้ว สงสัยอยากกลับอยู่บ้านเหมือนกันมั้งนี่ คิดถึงแม่แป้งครับนี่ ดูอาการครับ เงาเงาซึมซึมครับหญ้าก็ไม่กินครับนี่ ต้นสับปะรดโยนให้เมื่อกี้ก็ไม่กินนะครับ สงสัยจะคิดถึงกันนะครับแม่แป้งขึ้นรถกลับสุรินทร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากแม่ๆให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับ ฝากให้กำลังใจพวกเราด้วยครับ ให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ครับ สาวจุ๋มจิ๋มของเรา ยังไงก็อย่าลืม เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับแล้วก็ฝากแม่ๆ FC ทุกท่านนะครับฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับ ฝากติดตามให้กำลังใจพวกเราครับก็กดไลค์กดแชร์พวกเราด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจพวกเรานะครับ ยังไงก็อย่าลืมติดตามพวกเราด้วยนะครับผมฝาก Subscribe ให้เราด้วยนะครับ คลิปนี้พ่อขวัญก็จะขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ